โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Kew KaTo Channel อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับพี่คิวนะครับ ก็คือวันเนี้ย พี่จะมารีวิว ร้อยสิบ นะครับ เวฟร้อยสิบ สายเชง สองพัน เมตรนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวพี่จะพาไปรีวิวรถกันเลยนะครับ แล้วก็พาไปรู้จักกับเจ้าของรถกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปไปตอนที่รีวิวรถกันเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวพี่จะมารีวิวรถเวฟร้อยสิบให้น้องๆดูกันนะครับ คันนี้ชื่อม้ามืดนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวพี่จะพาเราไปรู้จักกับเจ้าของรถกันเลยนะครับน้อง
ครับผมชื่อเกมครับผม
เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ เวฟร้อยสิบนะครับ น้องม้ามืด โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวพี่จะขอไล่ตั้งแต่ชุดหน้าเลยนะครับ แล้วก็จบด้วยสเต็ปเครื่องนะครับ คันนี้ ใส่ล้ออะไรอยู่ครับน้องเกม
เป็นล้อบันไซ หนึ่งจุดสอง ครับ ส่วนยางนี่เป็น ไอ อาร์ ซี It Midas
ยางนี่เป็น
สี่สิบห้าทับเก้าสิบ ครับ
ยางนี่เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับดินไมดัสนะครับ ส่วนล้อนี่เป็นของบันไซ หนึ่งจุดสอง เอ่อ ดุมที่น้องเกมใส่นี่เป็นดุมอะไรครับ
เป็นดุมย่อสนามครับ
ดุมย่อสนามนะครับ เอ่อ ตัวนี้นี่ ใส่ได้เลยเหรอครับ หรือว่า
ใส่ ใส่ได้เลยครับ แต่ต้องตัดบูทนิดหน่อยครับ
ต้องตัดบูทนิดหน่อยนะครับ เอ่อ จานหน้าที่น้องเกมใส่นี่เป็นของอะไรครับ
เป็นของ ร้อยยี่สิบห้า ครับ
เป็นจานเจาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นจานเจาะสล็อต
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆ เออ แล้วก็จะมีชิ้นนี้ใช่ไหมครับ ชิ้นนี้เป็น
ใช่ครับเป็นขามิลลิ่งแต่ง ปั๊มไอแปลงปั๊ม ร้อยสิบไอ ใส่กระบอกโช้ค ร้อยยี่สิบห้า ครับ
คันนี้ใส่กระบอกโช้คร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นเป็นลิงนะครับเป็นกิ่ง
ใช่ครับเป็น มิลลิ่งไล่เบาครับ
ไล่เบานะครับ เอ่อ ก่อนอื่น คันนี้โหลดประมาณกี่นิ้วครับน้องเกม
คันนี้ ตัดแกนโช้คไป สามนิ้วครึ่งครับ แล้วก็ตัดแผงคอ
ตัดแผงคอด้วยนะครับ คันนี้ตัดแกนสามนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ต้องโหลดใช่ไหมครับ ถ้าหมดตัด
ไม่ต้องโหลดครับ
คันนี้ไม่ต้องโหลดแล้วนะครับ แล้วจะเหลือช่วงซับไหมครับ ถ้าตัดแกน
เหลือประมาณนิ้วหนึ่งครับ
เหลือประมาณนิ้วนึงนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ชุดหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น เออ พี่ลืมบอกนะครับ ว่าคันนี้มีน็อต
ไทเทครับ
น็อตไดสีไทเทนะครับ
น็อตได
ครับ คันนี้ของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นสายชิง สองพัน เมตรนะครับ ของแต่งก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยได้ไล่อะไรเยอะนะครับ ส่วนมากจะเน้นสเต็ปเครื่อง เน้น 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 โทษนะครับ เน้นสเต็ปเครื่องมากกว่า โอเคครับ พี่จะมาไล่ข้างหลังต่อนะครับ เออก่อนอื่นพี่ต้องถามก่อนนะครับว่า รถคันนี้น้องเกมที่แรกเป็นสีอะไรเหรอครับ
เป็นสีดำแดงครับ
ที่แรกเป็นสีดำแดงนะครับแล้วตอนนี้เป็นสีอะไรครับ
ใช่ครับ เป็นสีดำ
แบบ
มุก
เอฟเฟกต์นะครับเป็น
มุกเอฟเฟกต์ครับ
สีจะประมาณนี้นะครับ ถ้าอยู่หน้าแสงนี่สีแบบเงามากเลยครับน้องๆสีแบบสวยมากเลยครับของจริง ครับ โอเคครับเบาะที่น้องเกมใส่ตอนนี้เป็น เบาะอะไรครับ
เป็นเบาะเดิมปาดแล้วก็ผ้าเบรกเอก งานเทียบครับ เป็นผ้าเบาะเอกงานเทียบ
ผ้าครับผ้าเบาะ เอกนั้นงานเทียบนะครับใบนี้ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ที่น้องเกมปาดนี่ปาดเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับปาดเองครับ
เป็นปาดทรงเตี้ยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูทรงหน่อยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่ปาดเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ เอ่อโช้คที่น้องเกมใส่นี่เป็นโช้คอะไรเหรอครับ
เป็นของ เอส พี เอ็น ครับแต่ผมเอาสติกเกอร์ออกแล้วครับ
อ๋อ สีดำม่วง
ดำม่วงครับ
ดำม่วงความสูงประมาณเท่าไหร่ครับน้องเกม
ประมาณสามร้อยมิลครับ
สามร้อยมิลนะครับก็จะประมาณนี้ เอออาร์มนี่สีปกติของเดิมมันเป็นสีบอลใช่ไหมครับสีออกเทา
ใช่ครับแต่อันนี้เป็นอาร์มเดิมของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวล้อแม็กครับ
อ๋อก็จะเป็นสีอย่างนี้นะก็สวยดีนะครับ
ใช่ครับ
อยากแปลกต้องแตกต่างก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆ โอเคครับชุดหน้าชุดหลังก็จะประมาณนี้เออดุมดุมหลังที่น้องเกมใส่นี่เป็นดุม
เป็นดุมย่อสนามครับ
ด้านหลังจะไม่มีเบรกนะครับเพราะว่าปกติรถคันนี้ไม่ค่อยได้ขี่นะครับเอาไว้ขี่เล่นเฉยๆ
ใช่
คันนี้ไม่ได้ใส่เบรกนะครับไล่เบา ครับก็จะประมาณนี้เออล้อหลังที่น้องเกมใส่ตอนนี้เป็นล้ออะไรครับ
เป็นคอมดาว หนึ่งจุดสอง ครับแล้วก็ยางเป็นยางสลิกทิมสันนะครับผม
ทิมสันนะครับก็จะล้วนอย่างนี้นะยางสนาม สลิกนะครับ ส่วนป้ายทะเบียนด้านหลังนี่ก็
เป็นเจาะไล่เบาครับเจาะเอง
ไล่เบาจอเองนะครับประมาณนี้ นะครับน้องๆโอเคครับ พี่จะมาไล่ด้านซ้ายต่อนะครับโอเคครับ เอ่อขาตั้งตัวนี้เป็นขาตั้ง
เป็นขาตั้งโหลดตรงรุ่นครับ
ของเวฟร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบไอ ครับ
ครับ แล้วก็จะมีคันเกียร์ใช่ไหมครับ
คันเกียร์งานไดไทเทครับแล้วก็ตัดข้างหลังออก
ตัดข้างหลังออกนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้ เอ่อ น็อตน็อตที่
เป็น
น้องเกมใส่นี่เป็นน็อตไดใช่ไหมครับ
น็อตไดไทเทครับ
ไดไทเทนะครับ รอบเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้ ที่น้องเกมใส่นี่สเตอร์เท่าไหร่ครับทำไมมันเล็กจังเลยครับ
เป็นสิบสี่ยี่สิบห้าครับ
สิบสี่สิบห้านะครับโอ้โหสเต็ปเครื่องน้องๆเดี๋ยวเรามารอฟังกันนะครับว่าสเต็ปเครื่องคันนี้เป็นสเต็ปเครื่องอะไรนะครับสเตอร์หลังเล็กมากเลยครับตอนนี้ สี่ยี่สิบห้านะครับก็จะประมาณนี้ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของแต่งรถก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมา ถามเจ้าของรถให้นะครับว่าคันนี้สเต็ปเครื่องเป็นอะไร แล้วท่อที่ใส่กับสเต็ปเครื่องเป็นท่อยี่ห้ออะไรโอเคครับ คันนี้ น้องเกมทำสเต็ปอะไรครับ
เป็นห้าแปดชักห้าครับ
เป็นห้าสิบแปดชักห้านะครับ
ชักห้า ครับ
คันนี้นะครับ คันนี้มีคลัตช์มือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คลัตช์มือนี่เป็นของ
เป็นคัดลังคัดร้อยยี่สิบห้าแปลงใส่ร้อยสิบไอแล้วก็มีเวทตันครับ
ดูฝั่งนี้นะครับ ส่วนอันนี้ที่เป็นเงาเงานี่ขัดเองใช่ไหมครับ
ขัดเองครับยังขัดไม่เสร็จเลยครับเลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ลิ้นที่น้องเกมใส่ตอนนี้เป็นลิ้นอะไรครับ
เป็นลิ้นสร้างใบสามสิบสามมิลครับ
ลิ้นสร้างนะครับ ตอนนี้ที่น้องเกมใส่นี่เป็นลิ้นเท่าไหร่นะครับ
ลิ้นยี่สิบสามมิลเอ้ยสามสิบสามมิลครับ
สามสิบสามมิลนะครับ
ครับ
โอเคครับ แล้วก็จะมีกองเลสนะครับ
ใช่ครับ
จะมีกองเลส ก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆ หัวฉีดที่น้อง หัวฉีดที่น้องเกมใส่นี่ตอนนี้เป็นหัวฉีดอะไรนะ
เป็นแปดรูพีครับ
แปดรูพีนะครับน้องๆ ท่อที่น้องเกมเลือกใช้กับสเปคเครื่อง
เป็น
สเต็ปนี้เป็น
ของน้าแดงสายสี่ครับ
ใบนี้นี่เป็นทรงเดิมเหรอครับ หรือว่า
เป็นทรงย่นครับ ย่นแข็ง
สวยมากเลยครับใบนี้ เป็นผ่าเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นผ่าเปิด
ใบนี้ซื้อมาราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองปลายๆถึงสามต้นๆครับ
ครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เออ แล้วน้องเกมว่าจะเปลี่ยนหัวฉีดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมจะเปลี่ยนใส่หัวฉีดตัวนี้ครับ
ครับ น้องเกมจะเปลี่ยนหัวฉีดอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ได้น้องเกมหยิบมาให้ดูนะครับ
เป็นของหัวฉีดของ ซี บี อาร์ สามร้อยครับผม ตอนนี้รถยังไล่ไม่เสร็จ
อันนี้ ครับ อันนี้ใส่ได้เลยเหรอครับ หรือว่า
ต้องแปลงนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครับ ครับ เมื่อกี้พี่เห็น
หน้าที่
เอ่อใต้เบาะแวบๆเป็นมีกล่องด้วยใช่ไหมครับ
เป็นกล่องเอพี ไอ ครับ เก้าจุดศูนย์
ตัวนี้เป็นกล่อง เอ พี ไอ นะครับ เก้าจุดศูนย์
ครับผม
คันนี้ไล่น้ำมันอะไรครับน้องเกม
เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สเต็ปเครื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วมีโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนเรือนอยู่ไหมครับ
มีโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนเป็นเรือน ซี บี ใบสามสามครับ ตอนนี้กำลังสั่งมาครับ
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาที่พี่จะขอให้น้องเกมสตาร์ทฟังเสียงนะครับ ให้น้องๆเพื่อนๆที่พี่ฟังกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขอขอตัดคลิปไปตอนที่สตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่จะขอให้น้องเกมสตาร์ทรถให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันเลยนะครับ โอเคครับ อุ้ยอุ้ยอยู่ในเกียร์ปะเสียง slow ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกห้าสิบแปดชักห้านะครับ เดี๋ยวยังไงพี่จะขอให้น้องเกมเบิ้ลให้น้องฟังกันนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับน้องๆก็ได้ยินเสียงเบิ้ลกันไปแล้วนะครับเสียงก็จะประมาณนี้ โอเคครับพี่ก็รู้แหละว่าน้องๆอ่ะ อยากเห็นคันนี้ออกตัวใช่ไหมล่ะ ห้าแปดห้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะขอให้น้องเกมออกตัวให้น้องๆเพื่อนๆที่พี่ดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปไปตอนที่ออกตัวเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะขอให้น้องเกมออกตัวให้น้องๆดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถ คันนี้ลูกห้าแปดชักห้าน้องเกมน้ำหนักแปดสิบเก้านะครับที่จะออกตัวให้เราดูแต่น้องๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าเส้นเนี้ยที่พี่จะให้น้องเกมออกตัวให้ดูมันเป็นทางเลี่ยงนะครับไม่ใช่ไม่ได้ในเมืองนะครับไม่ได้วุ่นวายกับใคร ส่วนรถน้องเกมตอนนี้ยังจูนไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะพี่จะให้น้องเกมออกตัวให้ดูกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโอเคครับชมกันได้เลยครับ
ปั่นจักรยานมา
โอเคครับเมื่อกี้พี่ก็ได้ให้น้องเกมวิ่งให้น้องๆดูกันแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับห้าสิบแปดชักห้า โอเคครับน้องเกมจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมครับ
ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะครับ เน้นขี่ในสนามนะครับ
ครับ เอ่อเรื่องเอ่อเรื่องชุดสีน้องเกมรับทำได้ไหมครับ
รับทำครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่คิวทิ้งลิงก์เฟซผมให้นะครับ
โอเคครับถ้าน้องๆสนใจ อยากทำชุดสีอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะครับของน้องเกมและถ้าน้องๆอยากรู้ว่าเออของแต่งชิ้นเล็กๆน้อยๆจุกจิกบางชิ้นอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านซ้ายนะครับของน้องเกม โอเคครับแล้วสเต็ปเครื่องน้องเกมจบจากที่ไหนครับ
จบจากช่างคิมหินซิ่งครับ
โอเคครับถ้าน้องๆสนใจอยากทำสเต็ปเครื่องสเต็ปนี้นะครับห้าแปดชักห้าเดิมแคมมาแล้วพวกนี้พี่กิมเขาก็รับนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซพี่กิมไว้ให้ด้านซ้ายนะครับกิมหินซิ่งนะครับ ครับ add ไปถามมันได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้อง เกมนะครับที่มารีวิวเวฟร้อยสิบสวยๆให้นะครับ วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าคลิปหน้าน้องๆอยากให้พี่ทำอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย